ได้หยังก็บ่เท่าได้คิด มีหยังก็บ่เท่ามีบุญ เจ็บหยังก็บ่เท่าเจ็บใจ สูงหยังก็บ่เท่าใจสูง กินหยังก็บ่เท่ากินสินบน จนหยังก็บ่เท่าจนปัญญา บ้าหยังก็บ่เท่าบ้าอำนาจ ติดหยังก็บ่เท่าติดการพนัน ขาดหยังก็บ่เท่าขาดความรู้ ให้หยังก็บ่เท่าให้ธรรมะเป็นทาน ขอจูงมือพระเดชพระคุณทาน หับฟังเว้าจาสุพาสิตทางธรรม ซึ่งเป็นมงคลที่ยี่สิบแปดของคำสอน ขอยกมืออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และขอนมัสการครูบาอาจารย์ทุกทุกท่าน ขอยกเอาคำสุภาษิตพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเว้าสู่ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อจะบ่พลาดข้อมูลใหม่ๆ มงคลที่หนึ่ง โสวจัตตา เป็นคนว่าง่าย สอนง่าย ควรเป็นคนสอนง่าย บ่ตายด้าน ก่อรำคาญคำเศร้าบ่ได้หยัง บ่เชื่อฟังคำสอนของผู้ใด เมื่อมีไผบอกสอนให้นำมา พินิจพิจารณาเพื่อกำจัดความชั่ว บ่มัวหมองจิตผ่องใสได้ความดีที่แท้จริง หูหอบโตหลวงหลาย บ่ฮู้ดีฮู้ชั่วก็เสื่อม ฮู้บ่อนกินบ่อนเที่ยว แต่บ่ฮู้บ่อนต่ำบ่อนสูงก็เสื่อม ฮู้วันเดือนปีเกิด แต่บ่ฮู้กาลเทศะก็เสื่อม ฮู้พยากรณ์อากาศ แต่บ่ฮู้พยากรณ์ชีวิตมีขึ้นมีลงก็เสื่อม ฮู้จักคนหลวงหลาย แต่บ่ฮู้จักตนเองก็เสื่อม ฮู้วิธีหาเงินหลาย แต่บ่ฮู้วิธีบริหารเงินก็เสื่อม ฮู้วิธีสร้างตึกสูงนับร้อยชั้น แต่บ่ฮู้วิธีฝึกใจให้สูงก็เสื่อม ฮู้คุณค่าของเงินคำ แต่บ่ฮู้คุณค่าของพ่อแม่ก็เสื่อม ฮู้จักเครียดจักร้าย แต่บ่ฮู้จักให้อภัยก็เสื่อม ฮู้ยืม แต่บ่ฮู้คืนก็เสื่อม ฮู้จักเข้าหาสังคม แต่บ่ฮู้จักเข้าหาสังฆะก็เสื่อม ฮู้เรียนเอาปริญญาสูงๆ แต่บ่ฮู้จักยกพฤติกรรมให้สูงก็เสื่อม ฮู้ที่จะมีลูก แต่บ่ฮู้จักเลี้ยงก็เสื่อม ฮู้ที่จะฮักแต่บ่ฮู้รับผิดชอบก็เสื่อม ฮู้ที่จะเบิ่งแต่บ่ฮู้จักเห็นก็เสื่อม ฮู้แต่จะยึดโดยบ่ฮู้ที่จะปล่อยวางก็เสื่อม ฮู้ว่ามีมื้อหนึ่งจะต้องตาย แต่บ่ฮู้เตรียมตัวตายก็เสื่อม การเป็นคนว่านอนสอนง่าย มีสิบคุณลักษณะดังนี้ ประการที่หนึ่ง บ่เว้าแก้ตัวพังๆ เมื่อมีการกล่าวเตือน คือการรับฟังโดยดี บ่แม่นแก้ตัวแล้ว ปิดประตู ปิดความคิด บ่รับฟัง ประการที่สอง บ่สนใจเมื่อได้รับการตักเตือน คือการนำเอาความตักเตือนนั้นมาพิจารณาและแก้ไขข้อบกพร่อง สาม จะบ่จับผิดผู้กล่าวว่าสั่งสอน คือการที่ผู้สอนอาจจะมีความผิดพลาดเนื่องจากความประมาท เฮาควรให้อภัยต่อผู้สอน เพราะการจับผิดจะเฮ็ดให้ผู้สอนต้องอับอายขายหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่ดีงาม สี่ เคารพต่อคำสอนและผู้สอน คือฮู้จัก มีสัมมาคารวะต่อผู้ให้คำสั่งสอน และเคารพในสิ่งที่ผู้สอนได้นำมาแนะนำ ห้า มีความอ่อนน้อมถ่อมตน คือบ่แสดงความยโส ถือว่าตนอยู่เหนือผู้อื่นในสิ่งที่ตนเองเป็น และตนเองมี หก มีความยินดีต่อคำสอนนั้นๆ คือยอมรับคำสั่งสอนนั้นๆ โดยความยินดีเช่นกัน บ่แสดงความบิดเบือน เบื่อหน่าย เพราะเคยฟังมาแล้ว เจ็ด บ่อวดดี คิดว่าตนเองนั่นบ่ผิด แต่ก็ยังฝืนเฮ็ดต่อไปเพราะย้านเสียชื่อเสียง แปด บ่ขัดแย้งต่อต้าน เพราะว่าการกล่าวตักเตือนหรือสั่งสอนนั้นคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่ เฮาควรต้องเปิดใจให้กว้าง บ่ขัดแย้งต่อคำสอนคำวิจารณ์นั้นๆ เก้า ยินดีตักเตือนได้ทุกเวลา คือการยินดีให้มีการแสดงความคิดเห็นตักเตือนได้โดยบ่มีข้อยกเว้นเรื่องเวลา สิบ มีความอดทนต่อการเป็นผู้ถูกสั่งสอน คือการบ่เอาความขัดแย้งในความคิดเห็นเป็นอารมณ์ แต่ให้เข้าใจเจตนาที่แท้จริงของผู้สั่งสอนนั้น วิธีเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายนั้น มีนำกันห้าประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง ลามนะ คือการบ่ถือดี บ่ถือโต ความบ่สำคัญตัวเองหลายเกินไป เช่นถือตัวว่าการศึกษาดีกว่า เก่งกว่า มีฐานะดีกว่า มีความรู้หลายกว่า มีประสบการณ์หลายกว่า ການທີສອງ ລະອຸປາທານ ຄືການຍຶດຖືໃນສິ່ງທີ່ເຮົາມີ ເຮົາເປັນ ຫຼືຖືໝັ້ນໃນອຳນາດກິເລດຕັນຫາຕ່າງໆ ສາມ ມີສຳມາທິດຖິ ຄືມີປັນຍາດີ ການເຫັນຖືກ ເຫັນຄວາມຕາມຫຼັກ ສີ່ ອະລິຍະສັດ ເຊື່ອເລື່ອງຄวາມບໍ່ທ່ຽງ ເຊື່ອໃນເລື່ອງບາບບຸນຄຸນໂທດ ເຊື່ອໃນເວນໃນກຳ ເຊື່ອໝັ້ນຕໍ່ຜົນການກະທຳ ຫ້າ ບັນລຸທຳເບື້ອງສູງໄດ້ໂດຍງ່າຍ ບຸກຄົນຄວນເປັນຜູ້ມີປັນຍາບອກທາງ ຊີ້ໂທດໃຫ້ເຮົາເຫັນ ເປັນດັ່ງຜູ້ຊີ້ບອກຂຸມຊັບ ຄວນຄົບກັບບັນດິດທີ່ເປັນເຊັ່ນນັ້ນ ເພາະເມື່ອຄົບແລ້ວຍ່ອມມີແຕ່ສິ່ງດີໆ ແລະຈະເກີດກຸສົນຕໍ່ຊີວິດຂອງທ່ານ ຖ້າຜິດຖືກປະການໃດ ຂໍນັກປາດອາຈານຈົ່ງໃຫ້ອະໄພດ້ວຍທ້ອນ ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານຕິດຕາມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ຂໍຄວາມສຸກໂຊກດີຈົ່ງເກີດແກ່ມິດລາຍການທຸກໆທ່ານ ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ Sakjeuk Channel ໃຫ້ສຽງພາສາລາວ.